ไปดันพี่อีกแล้วเอาเอาเอาเออเอาเออเอา
อืม เออเออเออ
เออ จึง เป่าน้ำไปแล้ว
เออ หมุนตัวแล้วหมุนตัวแล้วโชว์ตัวแล้วโชว์ความน่ารักแล้ว
มาจึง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 
เอ้ย ดูดีท่านผู้ชม
มาจึงจึงกันเร็ว มาหัวโยกเดียวเออเอาโยกเอา โยกหัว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  หัว เวลาเลือกดื้อ
อืม ดูที่ท่านผู้ชมดูความน่ารักเขา
เอาเร็วๆจึงจึงอ่ะจึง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 มาจึงจึงเขาได้มา
คนไหนมาแล้วหลงรักแหละทุกคนเลย
มา กินอะไรมุมมัมมุมมัมอยู่ เร็วๆจะได้เช็ดตัว
อืม
มาจึงจึงก่อนจึงจึงไม่ได้ไม่จึงนะ
อืม
ไม่จึงกันแล้ว มาได้เวลา ไม่จึงกันแล้ว
อากาศมันเย็นอากาศมันเย็นเช็ดตัว อาบน้ำแล้วก็เช็ดตัวกัน เออเช็ดตัวเช็ดตัว อาบน้ำปุ๊บเช็ดตัวปั๊บอากาศมันเย็นนะช่วงนี้ต้องเช็ดให้แห้ง โอ้ยนะครับผม คนไหนก็มาดูน้องแฝดได้นะครับที่หมู่บ้านช้างพเนียดหลวงนะครับ ผมไม่อยู่ก็เข้าไปติดตามช่อง อโยธยานะครับ
นั่นแหละอยุธยา นั่นแหละอยุธยาหรือว่าเพจข่าวอยุธยา
เพจข่าวอโยธยาได้ครับนี่นี่นี่
มา โอ้ยเอาย่ามา
อืม ดูสิท่านผู้ชม ดูความน่ารักเขา โอ้ดู
มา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 เปียก
สบายตัวยังอาบน้ำแล้วสบายตัว ไม่คันไม่คันอาบน้ำแล้วก็ไม่คันสะอาดสะอ้านไง
เอา มา พอ